ขอบคุณมันเดนลุงหลอดก็
ที่เด็ดลุงหลอดเออ
ง่วง ง่วงเบิด
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวไงไปรถไปลากเอาเปิดบลูทูธฟังได้ญาติพี่น้องผู้ยินเบิ่มบัมเบิ่มบัม
เออ เออเออ
อันนี้ที่เด็ดลุงหลอดให้
เออ
เดี๋ยวนี้ไทยบ้านขอบคุณลุงหลอดหญ้าบ่ได้เกี่ยวหรอกเพราะงัวเบิดแล้ว
เออ เสียงกบนะครับแมนความเล่านะครับผม
อืมที่เด็ดที่เด็ดเกี่ยวหญ้าว่าเดี๋ยวนี้
สุมือเล่นวะ
เดี๋ยวนี้เบิดงัวแล้วผู้ละขอกเออไว้ใจขอบคุณที่บ่ได้เกี่ยวหญ้าอีก
ขอบคุณมันเดนลุงหลอดก็
ที่เด็ดลุงหลอดเออ
ง่วง ง่วงเบิด
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวไงไปรถไปลากเอาเปิดบลูทูธฟังได้ญาติพี่น้องผู้ยินเบิ่มบัมเบิ่มบัม
เออ เออเออ
อันนี้ที่เด็ดลุงหลอดให้
เออ
เดี๋ยวนี้ไทยบ้านขอบคุณลุงหลอดหญ้าบ่ได้เกี่ยวหรอกเพราะงัวเบิดแล้ว
เออ เสียงกบนะครับแมนความเล่านะครับผม
ว่าคิดได้ทางไหนวะ
ช่างบางสั่ง
ว่าคิดแล้วเราบ่เนี่ย
สารวัตรมานำผู้หนึ่งกับเปิดฟังหูยันตาหูยินสีกเด้นี่เปิดฟังลุงหลอดบอกเจ้าของผู้เลี้ยงของเบิ่งเสียงหัว
เออ เออ
เสียงลุงหลอดเจ้านี่วะเออเพิ่นไก่ที่เด็ดหมู่บ้านนี่ตัวเอียงกันเออเทพสมพรเหมือนเพิ่นก็ใจเพิ่นพี่แล้ววะนี่
เออ <laughs>
ฝนตกตก
เขาไปเกี่ยวงานว่ามัน
เอ้ยเดี๋ยวบ่ได้เกี่ยวหญ้าแล้วบายใจ
สบายใจ เสียงกบนะครับ
โอ้ย
อ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ